ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มารีวิวคอมนะครับ แต่มารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับสายสตรีมเมอร์ นี่คือเซต Neo จากแบรนด์ Elgato นะครับ เป็นไงได้ยินไหม หลายคนบอกว่าไม่ใช่แล้วพี่ พี่ปิดเสียงไว้แล้ว สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับช่อง BONMECOM ทู นะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มารีวิวคอมนะครับ แต่มารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับสายสตรีมเมอร์หรือเขาเรียกว่าสายอำนวยความสะดวกกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของใครหลาย ๆ คนได้ ในรูปแบบที่ต่างๆกันไปในแต่ละการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ซึ่งเราจะขอเรียกเซตนี้ว่าเซต Streaming Deck แล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือทำอะไรก็แล้วแต่พอดแคสต์เล่าเรื่องพูดอะไรก็ก็ว่ากันไปในการสตรีมในแต่ละบุคคล แต่ว่านอกเหนือจากนี้ในอย่างเซตที่เราจะรีวิวในวันนี้มันก็ยังสามารถใช้งานหลากหลายในแต่ละการใช้งานของแต่ละคนไปนะครับ ซึ่งความพิเศษของวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะพาทุกคนมาดูกันนะครับ นี่คือเซต Neo จากแบรนด์ Elgato นะครับ ซึ่งความพิเศษของเขาอ่ะดูแต่ละตัวก่อนนี่เห็นไหม ขาวขาวเล็กๆ เล็กๆ เท่าฝ่ามือนี่เองนี่ประมาณนี้นะครับ เล็กกว่าฝ่ามืออีกนะครับ นี่คือ Capture Card ระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ที่อยู่ในราคาค่าตัวเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ สีขาวนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดราคาแยกชิ้นในแต่ละตัว ซึ่งจริงๆ เซต Neo ของ Elgato เนี่ยเขาทำมาก็คือมีดีไซน์มินิมอลขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็ความพิเศษคือสีขาวทุกชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ Capture Card อ่าหนึ่งชิ้นแล้ว ต่อมาก็จะมีตัวตัวนี้คืออ่ะลองกดให้ดูสักนิดหนึ่งปั๊บ
นิวควายเล่นรู้วะด้าก็ไม่มีคนเหลืออยู่เลยเว้ย
อะไรประมาณนี้ ซึ่งใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานที่แตกต่างกัน ในแต่ละการใช้งานของแต่ละคนได้ ซึ่งมันสามารถใช้งานเป็นคีย์ลัดในแต่ละอย่างที่แต่ละคนใช้เนี่ยมันก็ประโยชน์เนี่ยแตกต่างกันไปเลย ซึ่งอย่างตัวเนี้ยในกรณีที่ใครเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าเป็น ดี เจ เป็น วี เจ อะไรก็ว่าไปเนี่ยมันก็จะสามารถตั้งคีย์ลัด เสียงตบมุก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ สะดวกในการใช้งานก็คือเราสามารถกดที่คีย์ลัดตัวนี้ได้เลยที่เราสามารถเซตเข้าปุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นสีขาวอย่างที่บอกไป แล้วก็ดูไซส์เขาดิ ดูดิไซส์เขาแค่นี้เองนะ เล็กมากนะครับ ซึ่งด้านหลังขาเขาเนี่ยเขาจะปรับได้ด้วยนะ ก็คือสามารถปรับได้ตามตามความชอบแล้วกันอ่ะตรงนี้ก็คือมันตั้งได้อารมณ์คล้ายๆกรอบรูปอะเนาะเนี่ยก็คือสามารถปรับลงมาเนี่ยระระดับความชันของตัวอุปกรณ์เนี่ยแล้วก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้อ่ะ คืออย่างนี้เลย วางไว้กับโต๊ะแบบนี้เลยก็ได้ ซึ่งก็จะอารมณ์เหมือนคีย์บอร์ดเลยอ่ะอ่านะครับ แล้วความพิเศษอีกอย่างนะ ตัวเนี้ยก็คือในแต่ละปุ่มของเขาเนี่ย คือมันจะเป็นจอภาพในปุ่มนะครับ ซึ่งเวลาเราเซตอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเราจะสามารถดูได้ง่ายว่าปุ่มเนี้ยคือปุ่มของอะไรที่เราเซตไว้ จะได้จำง่ายนะครับ ซึ่งบางทีเราไปซื้อถูกๆอ่ะมันก็เป็นแค่ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นจอภาพเลย ซึ่งเราเซตอะไรไว้มันก็จะขึ้นภาพแบบนั้นที่เราเซตไว้มันจะทำให้เข้าใจง่ายด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหน้าเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งหน้าก็คือแปดปุ่มนะครับบนสี่ปุ่มล่างสี่ปุ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถเซตหน้าตรงนี้ได้ถึงสิบหน้านะ ก็คือสามารถเซตการใช้งานต่างๆได้ถึงสิบหน้า อันนี้เราเซตไว้สามหน้านะครับ ซึ่งหน้าเนี่ยทางอุปกรณ์ของ Elgato เนี่ยเขาได้เซตมาไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นอย่างกดแอปพลิเคชันเนี่ย เห็นไหมกดแอปพลิเคชันเข้ามาก็จะมีเนี่ยพวกไฟล์โฟลเดอร์นะ Google Firefox อะไรอย่างเงี้ย โปรแกรม Paint อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเนี้ยเราสามารถเซตเองได้หมดเลยว่าเราจะใช้เป็นคีย์ลัดในการเปิดโปรแกรมอะไร อะไรประมาณนั้นเนี่ยกดกลับหรือว่าลิงก์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราสามารถใส่ลิงก์อะไรเข้าไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย อย่างตัวเนี้ย อ่า X X นี่คืออะไร อ๋อ นึกไม่ถึงเลยนะ นึกไปถึงอย่างอื่น <laughs> ก็เนี่ย YouTube อย่างเงี้ย ก็คือสามารถกดจากตัวคีย์ลัดนี้ได้เลย โดยที่แบบมันก็จะรวบรัดขั้นตอนไปได้นะ อีโมจิต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจะขึ้นอีโมจิในการสตรีมอยู่หรืออะไรเงี้ย ก็คือสามารถเซตไว้ได้นะครับเนี่ยอีโมจิต่างๆเนาะ แล้วก็อย่างโอ้เยอะแยะมากมายเนี่ย พวกโชว์เดสก์ท็อปอ่ะก็คืออย่างสมมุติว่าเดสก์ท็อปเราอ่ะอยู่อย่างเงี้ย เปิดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนี่ย เรากดปั๊บเคลียร์เดสก์ท็อปให้เป็นเดสก์ท็อปหน้าเปล่า อย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะ หลายคนก็ไม่รู้ว่ามันทำได้ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย screenshot อ่ะ อยากแคปหน้าจอรวดเร็วก็ตั้ง screenshot ไว้แบบนี้ กดปั๊บ นี่เห็นไหม เราก็สามารถกดแคปหน้าจอได้เลย อะไรประมาณนั้นนะเนาะ
บิดแล้วรวย ซวยแล้วมึง
เอา มีกด undo กดเล่นเพลง กดเล่นวิดีโออะไรต่างๆ ปิดเสียง เปิดเสียง ลดเสียงนะ ตรงนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าหน้าต่อมาเราก็จะเป็นการเซตเอฟเฟกต์เสียง ซาวเสียงที่เราใส่ไว้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีจอเล็กๆ เฮ้ยพี่เพิ่งสังเกตว่ามัน อ๋อ ตรงนี้มันเป็น touch แบบนี้ มันคือแตะตรงนี้ได้ด้วย อ๋อ ตรงนี้เป็น touch screen นะ ตรงนี้เป็น touch screen นะ ก็คือมันไม่ได้เป็นปุ่มกดนะ เป็น touch screen touch ตรงไหนก็โดนนะ touch ด้านล่างนี่ยังโดนเลย ดูดิ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นจอที่บอกอะไรบ้าง มีวันที่แล้วก็เวลานะครับ อ่ะ นี่ก็คือ Stream Deck Elgato Neo นะครับ สีขาวตัวเล็กใช้งานง่ายนะครับ กระทัดรัดเหมาะกับจัดโต๊ะคอมมินิมอล แล้วก็สาวๆ หรือว่าผู้ชายที่ชอบความเป็นสีขาวนะครับ นอกจากการจัดเคสคอม จอคอม เมาส์ คีย์บอร์ด อุปกรณ์ gaming หูฟังต่างๆ เป็นสีขาวแล้ว ก็ลองดูตัว Stream Deck Elgato Neo ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้การจัดเซตสีขาวเนี่ยครบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มันคืออุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าลดขั้นตอนในการแบบทำงานของเราอ่ะได้ค่อนข้างเยอะ คือโดยการกดปุ่มแค่ครั้งเดียวอ่ะ มันไม่ทำให้เราต้องมานั่งกดสลับหน้าต่าง โอ้ นู่นนี่นั่นที่แบบเราเซตไว้เยอะๆไปหมดอ่ะ ก็คือเราสามารถใช้ตัวเนี้ยกดได้ในปุ่มเดียวนะฮะ อ่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับตัว Stream Deck ต่อมานี่เลย ตัวนี้นะครับคือไมค์ Elgato Wave Neo นะครับ คือไมค์ที่สีขาวแล้วก็โคตรมินิมอล มองเผินๆนี่นึกว่าแบบมาจากเสี่ยวมี่คือแบบอย่างนี้เลย คือง่ายๆ สั้นๆ เล็กๆ ตะมุตะมิ แล้วก็อีกอย่างคือสีขาวนะครับ ตรงนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ กดเปิดปิดไมค์ได้จากตรงนี้ นี่ อันนี้คือปิดไมค์มันจะขึ้นสีแดง ปุ๊บนะครับ แล้วนอกจากความมินิมอลนะครับ ความเป็นสีขาว ความเล็กกระทัดรัดของไมค์ตัวนี้นะครับ เรื่องการรับเสียงนะครับ Elgato นะครับทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องการตัดเสียงรบกวนเป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราลองให้ทุกคนมารับฟังเสียงจากไมค์ตัวนี้กันด้วยนะครับ ว่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถามว่าแพงไหมในความเป็น Elgato อ่ะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วย แต่ถ้าดูจากหน้าตาแล้วปิดแบรนด์ไว้มันอาจจะแพง ถ้าบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ Elgato แล้วบอกว่าตัวเนี้ยสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาจากอะไรไม่รู้อ่ะ ก็น่าจะคิดว่ามันแพงอ่ะ รูปร่างหน้าตาก็ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกว่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็น่าจะแพงแต่เออ คือความที่มันเป็น Elgato อ่ะ มันคือไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วอ่ะเนาะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าไมค์ตัวนี้เสียงเป็นยังไง แล้วก็ความพิเศษเรื่องการตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองฟังกันมา
สวัสดีทุกคนครับ และนี่คือเสียงที่ทุกคนกำลังได้รับ ฟังผ่านไมค์ Elgato Wave Neo ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้คือเสียงนี้จริงๆ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าความพิเศษของเขาอ่ะที่บอกว่าตัดเสียงรบกวนอ่ะมันจะดีแค่ไหน เดี๋ยวลองมาฟังกัน เดี๋ยวลองเข้าไปเปิดตัวที่ตัวโปรแกรมของตัว Elgato Wave Link นะครับ อันเนี้ยคือถ้าถ้าใครที่ดูตอนเนี้ยอยู่อ่ะ ก็คืออาจจะเฮ้ยทำไมมันเงียบจัง อาจจะได้ยินเสียงแค่ตอนพูดนะ แต่ตอนเนี้ยก็คือมีเสียงแอร์เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กรอบตัวเต็มไปหมดเลยนะ ลองฟังเสียงเมาส์กันสักหน่อยไหมว่า สมมุติว่าเราเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ย การคลิกเมาส์มีการกดคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดไหม เดี๋ยวลองดูเสียงเมาส์ นี่เสียงเมาส์ เป็นไง ได้ยินไหม หลายคนบอกว่าไม่ใช่แล้วพี่ พี่ปิดเสียงไว้แล้ว มันตัดเสียงจริงๆ มันตัด เอ่อ มัน มันเป็นการตัดเสียงจริง จริงๆนะมันจะมีเสียงตอนแทรกตอนเราพูด อ่า บ้าง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตอนเราเล่นอยู่แล้วไม่ได้พูดอะไรเลย มันจะเงียบกริบไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เออ เราพูดไปอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วเรากดอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ลองฟังดูนะ มันอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้าง อ่ะ แต่ว่าในช่วงที่เราหยุดพูดแบบเนี้ย เสียงมันหายไปเลยใช่ไหม ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเลยนะครับ แต่ต่างกันลองตัดมาที่กล้องนี้ปั๊บ
ไมค์ wireless ตัวนี้ แล้วเราลองคลิกเมาส์เหมือนกัน สวัสดีทุกคน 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 นะฮะ ก็น่าจะได้ยินเสียงเมาส์อย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงเสียงคีย์บอร์ดเวลาเล่นด้วยนะฮะ อ่ะ ลองฟังเนี่ย เสียงคีย์บอร์ด เสียงเมาส์ ก็น่าจะได้ยินอย่างชัดเจน แต่พอตัดมาเป็นตัวนี้
นี่คือกดอย่างจริงจังมาก ก็มันน่าจะไม่ได้ยินอะไรเลย อะไรประมาณนั้น นี่คือการตัดเสียงรบกวนของ Wave Neo นะครับ ไมโครโฟนจาก Elgato ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเข้ากล้องหลักกัน อ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนมาลอง test เอฟเฟกต์อีกหนึ่งตัวของตัว Wave Link นะครับ ซึ่ง มันน่าจะเป็น Auto-Tune อ่า พร้อม beat ตอนนี้คือกำลังจะร้องเพลงแล้วนะฮะ คือมัน เยอะมากนะครับ นี่คือหน้าตาของมัน นี่ อ่า นี่หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้เหมือนกำลัง ร้องเพลงที่กำลังเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง โลโล test one two one two one two check check โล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  อ่ะพอเหอะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะเผื่อใครจะไปเล่นกัน
เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ไมค์ตัวนี้ นอกจากที่เราจะไปใช้งานในการพูดปกติที่เราเอ่ยพูดคุย stream เกมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็ยังสามารถแบบเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพอดแคสต์เล่าเรื่องทำ ดีเจ วี เจ ต่างๆ ในการอัดเสียงต่างๆ ในการทำเพลง มีเอฟเฟกต์ Auto-Tune มาให้ใช้อ่ะเออนะครับ ก็ลองดูกันแล้วก็เอฟเฟกต์อื่นๆเยอะแยะมากมายในการเปลี่ยนโทนเสียงนะครับเฮ้ยวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม วัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม น่าจะเหมาะเลยนะครับ อย่างเช่น <laughs> จะได้ไม่ต้องแบบเจ็บคออะไรอย่างงี้แบบแอปเสียงตัวเองอะไรอย่างงี้เนี่ยแบบอันนี้ก็คือพูดไปปกติเลยก็ได้ แล้วก็คือให้ตัวเนี้ยเอฟเฟกต์เปลี่ยนเสียงเนี่ยทำหน้าที่แทนอ่าทำเสียงเล็กเสียงน้อยอะไรก็กันไปนะครับก็ลองดูกันได้นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นมาพร้อมเอฟเฟกต์ฟรีให้ใช้เยอะแยะมากมายจาก Elgato ที่ทุกคนเห็นสูงๆยาวๆอยู่แบบนี้นะครับยังมินิมอลไม่พอนะครับมันสามารถแบบให้เหลือตัวเตี้ยๆตอเมาะแตะแมะได้ไหนลองดูสิอ่ะถอดตัวนี้ออกก่อนถอดออกปั๊บดึงตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกปั๊บแล้วก็ถอดถอดขาตัวนี้ออกเพื่อบางคนแบบไม่ชอบดีไซน์ที่มันสูงสูงแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็นี่ลองทำแบบนี้ได้ คือมันสามารถใช้มือหมุนได้เลยนะเพราะว่ามันมันมีตัวนี้มาให้นี่มันมีมันมีแบบนี้มาให้ซึ่งเราสามารถเอาออกมาแล้วก็ใช้มือหมุนได้ อืมหมุนปุ๊บแล้วก็พับลงคืนปั๊บทีนี้เราก็ได้ไมค์ตะมุตะมิแบบนี้อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะคือพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันแบบดูต่างจากเมื่อกี้เลยนะนี่ก็คือหลังจากถอดตัวขาตัวนี้ออกนะครับก็จะทำให้ไมค์เราเหลือแค่นี้จริงๆอ่ะถ้า original มันอ่ะควรจะเป็นอย่างนี้พี่คิดว่านะไอตัวเนี้ยควรเป็นตัวเสริมสำหรับใครที่อยากให้ไมค์มาใกล้ปากมากขึ้น แล้วเอ่อจริงๆเราลองไปแล้วก็คือเนี่ยอยู่ห่างแบบเนี้ยก็ได้รับเสียงที่ชัดเหมือนกันซึ่งไมค์ตัวนี้ก็คือจะได้รับเสียงเฉพาะด้านหน้านะก็คือถ้าจากเสียงจากทางอื่นเขาจะไม่รับเนาะอ่ะขอเสริมอีกนิดนึงไอ้ Capture Card เนี่ยหลายคน อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรคือเป็นการนำภาพจากอุปกรณ์อื่นมาเข้าเครื่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องที่เราต่ออยู่ตอนนี้เครื่องเล่นเกมต่างๆคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PlayStation ไฟว์ นะครับ Nintendo เกม controller เกมคอนโซลต่างๆเข้า Capture Card ยิงผ่านคอมพิวเตอร์ผ่าน โอ บี เอส เพื่อถ่ายทอดสดออกไปนี่คือประโยชน์ของ Capture Card ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Neo Edition ที่ทางแบรนด์ Elgato เขาทำมาเอาใจสำหรับสายมินิมอลนะครับสายจัดโต๊ะคอมในยุคปัจจุบันนี้นะครับที่มีความเล็กกระทัดรัดและก็มีดีไซน์ที่สีขาวนะครับมินิมอลสวยงามนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาอุปกรณ์เสริมต่างๆเหล่านี้นะครับไปใช้งานกันก็ลองดูเป็นทางเลือกได้นะครับซึ่งอย่างที่ร้านเราเนี่ยก็มีใช้ Capture Card ของ Elgato อยู่แล้วซึ่งเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว Stream Deck เราก็ใช้ Elgato คือก็เป็นแบรนด์ต้นๆสำหรับอุปกรณ์สตรีมมิ่งนะก็ลองดูได้นะครับแล้วก็เซต Neo ที่ทำออกมาเป็นสีขาวเนี่ยเอาจริงๆถ้าเทียบกับอุปกรณ์อื่นๆของเขาเนี่ยมันไม่ได้แพงกว่าปกติเลยมันถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนครับกับบะหมี่อมชูจัดให้ผม